ยุคติดขือ ยุคที่มีบุคคลดังกล่าวมาเกี่ยวข้อง เช่น เกย์นักวาร์ปขี้หลงขี้ลืม
สายซุ่มสายซุ่มที่ซุ่มได้เปรียบจ้า
พี่หมีเป๋าปาเกม และกิมจอมพลัง เพราะพวกเราคือ ชมรมคนติดคือติดคือติดคือ การกลับมาอีกครั้งในยุคติดขือกับเกม Call of Duty Mobile นะครับผม โอเคเพื่อนคน นี่ก็ <laughs> ตัวจากโหมดซอมบี้นะ ไม่รู้โหมดซอมบี้มีอีกเหรอ เฮ้ย <laughs> ยังอยู่นะฮะนึกว่าโดนถอนไปแล้วฮะ โอ้ยังเล่นได้จำกัดจริงนะฮะ แต่วันนี้เดี๋ยวค่อยกันวันนี้จะไปเล่น multiplayer นะครับ ซึ่ง สังเกตเลยครับเลเวล จาก ร้อยห้าสิบ ใช่ไหม มันจะตันที่ ร้อยห้าสิบ กลายเป็นว่า มันจะตันถึง สองร้อย กว่าแล้วนะฮะ โอ้มีของรางวัลอะไรเพียบเลยนะโอ้ไม่ได้เล่นนะซึ่งกลับมาในการยุคติดขือนะ <laughs> กลับมาในยุคติดขือก็เจ๋วว่าเจ๋วนั่นเดี๋ยวนะ ไม่สองร้อยตันหรอ จำได้ว่ามันสองร้อยห้าสิบ อันเดี๋ยว สามร้อยแล้วนะ มีปืนด้วย โอ้ปืนม่วงนะ Man of War Dark Matter อืมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปเล่น multiplayer กันเลยนะครับ ในการเล่นในยุคติดขือก็จะไม่เหมือนยุคก่อนๆนะยุคเก่า เดี๋ยวเอาแบบนั้นมาใช้แล้วนะ ผมจะเล่นตามยุคติดขือก็นั่นแหละ ติดขือไปด้วยกัน เดี๋ยวนะมันไม่มีโหมดแข่งเหรอ นี่กันอเมนดาสไตล์นะฮะ ลุยเลย เกก็ไม่พูดอะไรมากครับไปเข้าเกมกัน ตื้อดื้อดึมตื้อดื้อดึมถุยไม่ใช่ Pacific Rim อืม โอเคปืนที่ใช้ประมาณนี้ นะครับ <laughs> ไม่พูดอะไรเยอะตอนนี้มนุษย์ยุคติดขือแล้วไม่อธิบายเหมือนยุคก่อนนะ คือยุคเก่าจะอธิบายปืนอะไรมากเลยนะ พูดก็คิดถึงแต่ไม่เอา นี่มันยุคติดขือแล้ว เดี๋ยวเล่นยังวิถีของคนติดขืออย่างนี้เหรอฮ่าฮ่าฮ่า มา hardpoint อ๋อเราต้องลงไปข้างล่างใช่ปะอ่ะแล้วเราขึ้นมาข้างบนไหมตึงตึง เดี๋ยวมันต้องตกน้ำดิ ให้ลงเหมือน Battlefield เลย ถึงจะไม่เคยเล่นก็ อยากซื้อภาคสี่อะเล็งภาคสี่ไปแล้ว หาทางลงแป๊บ เย้ย <laughs> อุ้ย นี่ปะเฮ้ย โอ้โห มีลงอย่างนี้ โอ้แจ๋ว เหมือนเป็นเรือดำน้ำเย้ย ข้างบนนะฮะ เฮ้ย คนเล่นด้วยอย่างเนี้ย ปืนนี้จะเป็นการเป็นปืนใหม่นะ ยิงทีละสามนัด นี่ครับ โอเค ประมาณนี้ เย้ย โอ้โห หน่อยนาย ไปครับ ลงกระโดด เออเดี๋ยวเดี๋ยว ตกน้ำ เอ้า เฮ้ย ว่ายน้ำเป็น เอาไม่โดดวันนี้มาตั้งแต่แรก โอเค มีระบบว่ายน้ำเพิ่มมาด้วยแฮะ แจ๋วว่าแจ๋ว เยอะ <laughs> กระโดดลงมานึกว่าเท่เหรอนายเนี่ยโดดไปดิ สิบสี่ต่อห้า โอเค สามารถโหนเชือกขึ้นไปแบบนี้ได้นะฮะ แล้วจะโหนลงก็แล้วแต่ ฟึบ เย้ย ยังไม่ทันโหนลงเลย ติดคือซะละ ซะและ ซะและ <laughs> ชืบขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ อืม โอเค จุดนี้ก็คือจุดยึดนะฮะ อะไรเนี่ย รีบิท รีบี้ อ่านถูกก็ไม่รู้นะนาย ช่วยยึดกับเรานะ เล่นสาย sniper ชืบ เรียบร้อยล่วง เย้ยข้างหลัง นาย โอ้ ฝากด้วย เออ อือหือ การยิงแสนจะติดขือนะ แต่ก็ได้ triple kill โอเค เหมือนจะเปลี่ยนจุด เรียกบ๊อกบ๊อกมาเลย บ๊อกบ๊อก อืม โปดิตามาแล้ว <laughs> โปดิตาอยู่ข้างหลัง เอาโปดิตาติดคือ เออ ลงไปแล้วนะฮะ โอเคเพื่อนคน เย้ย เฮ้ย เดี๋ยว ต้องจุดนี้ดิ มง โอเค มาเลยพวกนายพวกเก โอ้ มีคนเรียกบ๊อกบ๊อกเหมือนกัน มัน มันบ๊อกบ๊อกของเราปะ ไม่ดีของคนอื่น <laughs> โอ้ย บ๊อกบ๊อก triple kill นะฮะ โชคดีจังเลย ใครใช้บ๊อกบ๊อก ชึบ เย้ย โอ้ย บีเตอร์ไม่สายไปดิ เรียบร้อยนะฮะ มันมงมาก แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ชึบ นี่ อีกตัว เย้ย นั่นแหละ สี่ตัวไหม pentakill เออ นั่นแหละ หกตัว อีกเดียวจะไปป้อมปืนแล้วฮะ เย้ย อะไรอ่ะ เอ้า อยู่ก็กระเด็น โอ้ my god ไม่นะ อดได้ป้อมปืนเลย เอือ อะไรครับนี่ อยู่ๆใครดีดผมกระเด็นไม่รู้ หรือเดิน <laughs> เดินเพลินไปหน่อยตกคลองเลย ตกแม่น้ำเลย ตกทะเล อืม ข้างล่าง น่าจะลงไปไม่ได้ แมปดูแล้วก็จะประมาณนี้ โอเค เป็นแมปใหม่นะฮะ ให้ลง Battlefield กับ Pacific ตื้อดื่มตื้อดื่ม <laughs> ยังจะเล่นอีก ไม่มีหุ่นเยเกอร์ซะหน่อย <laughs> แต่ขับยิปซีเหรอไม่ได้ขับ เดี๋ยวเราต้องข้างล่างเหรอ โอ้ตรงแกนกลางนะฮะ อดใช้นี่ชัวร์ป้อมปืนนะฮะดูทรงแล้วไม่น่าได้ใช้ โอ้โห เย้ย วิ่งไปไหนของนายแล้ว โอเค เฮ้ยข้างบนข้างบน เออ อืม จีวิบ ไปเลยปุติตะ ชึบ โอเค เอาปุติตะล่วงไปนะ ได้ป้อมปืนแล้วจ้า สวย เย่ เอาเลย ป้อมปืนทำนานแล้วโอ้ปุติตะเรียบร้อยไม่นะ เฮ้ยข้างบน อืมอืม มีแล้วนะฮะเครื่องบินซึ่งฮอนี้มันจะไม่ฮอเหมือนยุคเก่านะนี่มันยุคติดขือแล้วเราจะเล่นฮอแบบนี้นะฮะ โดยฮอแบบนี้จะเป็นฮอของแบบยุคติดขือโดยการบังคับยิงยังไงล่ะฮ่าฮ่า แป๊บหนึ่งหามุมมัน นี่ฮอสำหรับยุคติดขือ ง้อ เย้ยนี่ตรงนี้ครับ ชึบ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 เย้ยมันไม่โดนเลยโอ้ได้แค่สิทธิ์ ก็สนุกอยู่นะเฮ้ยสองตัวขอแน่ โอ้ยไม่ถึงโอ้ยปืนปืนปืนจะร้อน โอ้ยาก เฮ้ย อือหือไม่ได้เลย เออกว่าจะได้ <laughs> ชึบ มา ฮอติดคือจริงๆนะฮะ โอเคจะชนะยังใกล้แล้ว อีกแต้มเดียวเท่านั้น ขอหนึ่งแต้ม ทำได้ป่ะเพื่อนข้างล่างเลย ลงไปเลยจ้า โอเคเพื่อนเรียบร้อยชนะ ตึง ร้อยห้าสิบต่อยี่สิบหก เฮ้ย เอ้า <laughs> เคคิวชานมนะขอบคุณที่กดไลค์นะครับนาย โหนี้สวยนะหกตัว <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ที่ไหนได้โอ้ได้เฉยเลยเอ็งยงกับเก่งเลิกกดไลค์ให้เลยโอเคสองคนที่เหลือก็กดไลค์เช่นกันนะครับ ประมาณนี้ครับอ่ะปิดคลิป
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย่